สำหรับต้นไม้ต้นแรกที่อยากจะแนะนำให้ปลูกนะครับ ได้แก่ต้นชะอม ซึ่งต้นชะอมนั้นเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงทนทาน ปลูกเพียงครั้งเดียวสามารถเก็บยอดกินได้ชั่วลูกชั่วหลานครับ สำหรับการดูแลนั้นก็ง่ายดาย รดน้ำให้เขาบ้าง แต่ไม่ต้องรดบ่อย นานๆครั้งจึงจะใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไปบ้าง ยอดของชะอมก็จะแตกออกมาให้เราได้เก็บไปปรุงอาหารได้อย่างไม่ขาดระยะ สำหรับยอดชะอมนั้นสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลาย เช่นนำไปลวกจิ้มกับน้ำพริก นำไปแกงเปลือ และอีกหนึ่งเมนูอาหารซึ่งรู้จักกันดี และเป็นที่นิยมคือทอดไข่ชะอม หรือชะอมทอดไข่นั่นเอง อีกหนึ่งต้นไม้ที่อยากจะแนะนำให้ปลูกนะครับ นั่นก็คือกล้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยสายพันธุ์ไหน เมื่อปลูกเพียงครั้งเดียว เขาก็จะแตกหน่อมาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น การดูแลต้นกล้วยนั้นก็ง่ายๆครับ ปลูกทิ้งๆไว้ ประโยชน์ของต้นกล้วยนั้นมีมากมาย ตั้งแต่ใบ ลำต้น จนมาถึงหัวปลี และผลของกล้วยครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าขนมที่ทำมาจากกล้วยนั้นมีมากมาย เช่นกล้วยนึ่ง กล้วยตาก กล้วยทอด และอีกหนึ่งเมนูที่นิยมได้แก่กล้วยบวชชี ต้นไม้ที่อยากจะแนะนำให้ปลูกต่อจากนี้ได้แก่ต้นไผ่ ซึ่งต้นไผ่ก็สามารถปลูกแค่เพียงครั้งเดียว แต่ต้นไผ่นั้นก็จะยืนต้นอยู่ได้หลายๆชั่วอายุคน สำหรับประโยชน์ของไผ่นั้นตั้งแต่ลำต้นที่นำไปจักสานประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆได้เป็นอย่างดี หน่อของไผ่นั้นก็นำไปปรุงอาหารได้มากมายหลายอย่างเช่นกัน เช่นหน่อไม้ต้มทำเป็นผักจิ้มน้ำพริก แกงเปลือกแกงคั่ว และยังสามารถเอาไปทำขนมได้อีกด้วย ต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ควรปลูกเอาไว้ ซึ่งต้นนี้เป็นที่นิยมปลูกไว้รับประทานกันอย่างแพร่หลาย ได้แก่ต้นผักหวาน จะปลูกต้นผักหวานป่า หรือว่าผักหวานบ้านก็ดีทั้งสองอย่างครับ ใบของผักหวานนำไปปรุงอาหาร เช่น ลวกจิ้มน้ำพริก แกงป่า แกงเลียง ผัดใส่ไข่ และเมนูอื่นๆอีกมากมายครับ สำหรับต้นไม้ต้นสุดท้ายที่จะแนะนำกันในวันนี้ครับ ได้แก่ต้นขี้เหล็ก ซึ่งเป็นไม้ยืนต้น เมื่อปลูกเอาไว้แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยครับ ต้นขี้เหล็กนั้นก็มีประโยชน์อย่างมากมายเช่นกัน เพราะใบขี้เหล็กนั้นมีสรรพคุณเป็นยา เมื่อกินไปแล้วจะทำให้นอนหลับง่าย และเป็นยาระบายได้ดีอีกด้วย สำหรับใบขี้เหล็กที่สามารถนำไปปรุงอาหารนั้น ได้แก่ แกงเปลือกแกงป่า แกงใส่หมูสามชั้นเป็นต้น ครับสำหรับต้นไม้ทั้งห้าชนิดที่กล่าวมานั้น ทุกท่านคงได้เห็นประโยชน์แล้วนะครับ ข้อสำคัญปลูกครั้งเดียวกินได้ชั่วลูกชั่วหลาน วันนี้พ่อบ้านเกษตรไทยต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับพ่อบ้านเกษตรไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ